อี พี นี้ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ ผมอยู่ที่หัวหินครับ รอ อ่าเรียกว่าเป็นรถบัส รถบัสที่เป็นรถ home นะครับ home ยังไม่พอ เป็นแบบ private jet ใช่ไหมฮะนี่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 คันนี้ครับมาแล้ว เพื่อจะไปเที่ยวกันนะครับ ต้องติดตามนะครับ อี พี นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ Luxury มากๆ ติดตามครับ ระดับผู้นำนั่งด้วย Super vip คนนี้ดังมากและหนังเรื่องนี้มันดังด้วย เนี่ย มีซิงค์น้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำไฮโซมาก เหมือนเครื่องบิน คือทริปของรถคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถอ่าเขาเรียกว่า Home Private Jet
แขกตามดอย
สวัสดีครับ เอฟ ซี แขกตามดอยครับ ตอนนี้ อี พี นี้ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ ผมอยู่ที่หัวหินครับ นี่ฮะ ข้างหลังนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ของหัวหินนะครับ รอ อ่าเรียกว่าเป็นรถบัส รถบัสที่เป็นรถ home นะครับ home ยังไม่พอ เป็นแบบ private jet นะครับ ข้างในนี่มีแต่ผู้นำที่เขาไปนั่งกันนะฮะนั่งคันนี้กันเนี่ยข้างหลังนะฮะนี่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 คันนี้ครับมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมาจอดตรงนี้ แล้วก็จะพาผมกับครอบครัวขึ้นบัส private jet คันนี้เพื่อจะไปเที่ยวกันนะครับ ต้องติดตามนะครับ อี พี นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ Luxury มากๆ ติดตามครับ ไม่เป็นไร Waiting the bus
Yeah!
the first class ไม่ใช่ first class เขาเรียก private jet นี่ตอนนี้เรากำลังรอ private jet bus bus home private jet นะ
มันมีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่างเลย ในนั้นนะมีทุกอย่าง
โอ้โห I'm smart.
เหรอ นี่นะรอรออยู่ริมถนนนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปเนี่ย มันเป็นแบบ first class เลยนะ
ใช่ มาจากนิว
อ่า โอเค งั้นรอแป๊บนึงนะ
โอเค
มาแล้วครับ bus home bus home private jet เดี๋ยวต้องจอดแล้วครับ จอดนี่เลย นี่ฮะ อ่า สวัสดีครับ นี่ อ่า bus bus private jet เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เอาครับนี่ โอ้โห ตายแล้ว private jet นี่เดี๋ยวถ่ายไปถึงนู่นเลยฮะ
My God!
นี่แล้วเขามีเพลงผมด้วย
What the
อ่ามาห้องนี้ อันนี้เป็นห้องนอน นี่ห้องนอนเป็นยังไง
นอนได้เหรอ
นอนได้เลยสิ
เอ้ยนอนก่อนนะ
อ่า อันนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านในของเอ่อเรียกว่ารถโฮม private jet นะครับซึ่งเหมือนเครื่องบินมากเลยเขาทำเป็นช่องหน้าต่างแบบนี้ฮะเหมือนเครื่องบินเลยแล้วก็มีที่นั่งที่นั่งเรียกได้ว่าแบบระดับผู้นำนั่งด้วย super vip super vvip เดี๋ยวเราจะมานั่งรีวิวกันนิดหนึ่งนะครับติดตามครับ สบายมากเลยครับเป็นรถบัสที่แบบเขาเรียกว่า private jet แบบ สมบูรณ์แบบมากมีครบทุกสิ่งที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอก เขาทำหน้าต่างให้เป็นเหมือนเครื่องบินนะนี่ดูนะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวหาดทรายน้อยซึ่งเขาเรียกว่าอยู่แถวเขาเต่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลให้กับแฟนๆแขกตามดอยนิดหนึ่งสำหรับรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวคุณฟ้าอาจจะช่วยอธิบายนิดหนึ่งก็จริงๆแล้วรถคันนี้มันทำมากี่ปีแล้วครับ
อ่าคันนี้ทำมาสองปีแล้วค่ะ
สองปี
ใช่ค่ะก็คือง่ายๆเขาเรียกว่า
แล้ว
private jet
อ่าฮะ
อ่า private jet ก็คือส่วนมากจะรับแบบพวกอ่ะกองถ่ายอันนี้เรารับกองถ่ายเป็นหลักเลยค่ะใช
อ๋อก็คือกองถ่ายหนังโฆษณา
่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กองถ่ายที่เป็นอ่าฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพยนตร์ อ๋อ
อ่าใช่เรารับ
อ้าว อย่างนั้นฮอลลีวูดมีดาราคนไหนเคยนั่งบ้าง
อุ้ยเยอะหน่อยนะคะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ต่างชาติอะค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ล่าสุดเราก็ไปมานะคะแต่เพิ่งจบกอง
อืม อ่า
ใช่
คนนี้ครับคนนี้ดังมากแล้วหนังเรื่องนี้มันดังด้วยเนี่ย มันชื่อ Extra Action นะ
ใช่
คนนี้ดังมากนะแต่เขามาถ่ายเรื่องนี้ที่เนี่ย
อ่าก็คือเขาเขาถ่ายที่เมืองไทยค่ะแล้วรถโฮมของเราก็คือเขาได้ใช้หลายคัน
ที่เมืองไทย อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
อ้าวดีมากเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มันสะดวกสบายมากเลยเดี๋ยวพาไปดูนะฮะข้างหลังนี่เป็นห้องนอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มีส่วน
เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปตามไปดูกันนี่ตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงที่แบบว่าพร้อม entertain อันนี้ก็เป็นโซฟานะครับ โซฟาก็นอนได้เลยนั่งนั่งนอนนอนนะฮะอันนี้ก็ลูกๆผมนะครับสบายไหม
สบาย
High five โอเคอ่ะเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องของเอ่อดาราฮอลลีวูดไปทีนี้มันจะมี
ใช่
เอ่อผู้นำ ผู้นำเราพูดได้ไหมว่าใครใช้บริการบ้างเนี่ย
เออ <laughs> อันนี้
ไม่ควรพูด
ไม่ไม่ควรพูดดีกว่า <laughs> ใช่ใช่
ผมเนี่ยครับผู้นำ ผมเป็นผู้นำเกษตรกร
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> อ่าโอเค ทีนี้ ราคา หรือว่าราคามันจะปรับเปลี่ยน
อ๋อราคาตอนนี้ก็คือเป็น rate rate มาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับวันละเท่าไหร่
ใช่ใช่ อะไรนะคะ
วันละเท่าไหร่
อ่า
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงราคาค่าเช่าคิดเป็นต่อวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็คือมาตรฐานเลยก็คือวันละหมื่นห้า
อ๋อวันละหมื่นห้ารวม
หมื่นห้านี่ก็คือไม่รวมน้ำมันทางด่วน
อ๋อ
อ่าก็คือระยะทางก็คือแล้วแต่ลูกค้าที่จะเดินทาง
โอเค ครับ
น้ำมันก็คือของลูกค้าอยู่แล้วเราตัดตามมาตรฐานใช
อ๋อใกล้ไกล ใกล้ไกลอัน่นี้แค่เฉพาะแค่เช่าตัวรถ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับคนขับ อ่าเอาแล้วมีถ้าเกิดไปเขาก็ไปกันเองแล้วคนคนขับแค่นั้นเอง
อ่าใช่ค่ะ
อารมณ์เหมือนรถตู้แหละ
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นรถแบบ private jet
ใช
อ่าก็โอเคนะครับกำลังคิดว่าอยากจะไปเชียงใหม่เพราะว่าเอ่อภรรยาผมที่เป็นตากล้องเนี่ยเขานั่งเครื่องบินไม่ได้
่ อ๋อได้ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ได้ได้ค่ะ
คุณหมอก็เลยไม่ให้นั่งเครื่องบิน
ได้ได้
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันก็สบายแล้วมันนั่งรวมๆแล้วได้ถึงสิบคนนะ
ได้ค่ะก็คือโซฟามันก็มีหกแล้วแล้วก็ตรงโซฟาที่พี่แมนนั่งอีกแล้วก็ข้างหลัง
สิบคนสบายๆครับครับ อ่าอ่า
ค่ะจริงๆเราเคยรับมาสิบห้าคนนะคะแบบปาร์ตี้อะค่ะ
อ๋อแต่ว่ามันแน่นไป
ใช่อันนั้นน่ะเป็นแบบปาร์ตี้อะค่ะ
แน่นไป ประมาณสิบคนกำลังดี
ใช่สิบคนกำลังดีค่ะ
ครับ เยี่ยมมากเลยผมขอชมนะแล้วก็ทำออกมาได้ดี
แล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นห้องนอนปูแบบนอนได้เลยค่ะ
ข้างหลังนั้นนอนได้สี่ห้าคนนะ
ใช่ค่ะ
นอนรวมๆกันเลยนะ
นอนรวมกันได้เลยค่ะใช่
อ่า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 เยี่ยมมากๆเลย
ถ้าเราเหนื่อยแล้วก็จอดพักอ่าแล้วก็พักผ่อนได้แล้วก็พร้อมเดินทางต่อ
ครับ สุดยอดเลย
ใช่ ค่ะ
ชอบไหมลูกเย้
แต่มันโยกเลยอ่ะ
เอามาตรงนี้มาพูดตรงนี้อะไรโอ้ยโอ้ยระวังทำไมนะไม่เป็นยังไง
มันโยก
อ๋อมันต้องโยกสิเพราะว่ามันสูง
บัมบาริบัมบาริบัมบาริ
แต่ว่ามันสบายนะ
ใช่
มีเก้าอี้นวดไหมไม่มีเนาะเก้าอี้ธรรมดาอืมครับก็เอาเป็นว่าบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทชื่อ
ไม่ไม่มีไม่มี
อี พี ก้า
ใช่ค่ะ
อี พี ก้า นี่เขาเป็นคนทำรถแล้วเขามีรถหลายอย่างมีรถบัสรถบ้านรถมอเตอร์โฮม
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะเลยใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปได้เลยผมก็เรียกได้ว่าประทับใจแล้วก็สบายจริงๆเราคือเรื่องของเรื่องผมไม่ต้องขับรถ <laughs> เพราะทุกวันนี้ผมขับรถเองทุกวันนะครับแล้วก็มันเป็นแบบความสบายแบบแบบเครื่องบินจริงๆเลยเสียดายไม่มีแอร์โฮสเตส
<chuckles>
ต้องมีนะเนี่ยคุณฟ้าก่อนเลย <laughs> แต่งเป็นแอร์โฮสเตสเอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับสำหรับรถ private jet แบบนี้เขาเรียกว่ารถรถ home private jet นะครับเยี่ยมมากแล้วก็มีเนี่ย entertainment อะไรสนุกสนานกันไปเดินทางสบายปลอดภัยนะครับไม่ต้องขับรถไปหลายๆคันเป็นส่วนของครัวนะครับมีไมโครเวฟมีซิงค์น้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำดูฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน นี่ ไฮโซมากเหมือนเครื่องบิน เหมือนเครื่องบินยังไงอย่างนั้น
Wait, wait,
นี่นะนั่งไปเลยสบาย แม่ เฮ้ยดีจริงๆเลย อยากเดี๋ยวไอเอาไปที่อื่นบ้าง ดีครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้ามีอะไรเหมือนเครื่องบินเลยครับเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน นี่ฮะไปก่อนเลยครับห้องนอนปึ๊บ อ่าไปดูห้องนอนก่อน ห้องนอนนี่มันจริงมันมันยืดเตียงได้ใช่ไหม
ปิดเป็นเตียงได้
ฮะ
มันปูเป็นเตียงได้ค่ะ
อ๋อนี่ไงมันจะเลื่อนมาเป็นเตียง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นอนนะครับเรานั่งเราก็นี่ เดี๋ยวลองนอนนะ <laughs> โอ้ยดีจริงๆเลยโอ้ยสบายอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ดีมากเลยแล้วก็แอร์ก็เย็นสบายนะครับ เยี่ยมเลยสำหรับรถคันนี้ก็คือเป็น private jet จริงๆเดี๋ยวทริปนี้ผมอยู่ที่หัวหินนะครับแต่เดี๋ยวก็จะพากันไป ไปกินอาหารอะไรง่ายๆริมทะเลด้วยรถคันนี้นะครับที่หาดทรายน้อยติดตามครับ อ่านี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะไป หาดทรายน้อยนะครับ เอ๊ะแต่หาดทรายแก้วมันอยู่ไหนแล้วนะ
หาดทรายแก้วอยู่ระยองครับ
หาดทรายแก้วอยู่ระยองถ้าหัวหินเนี่ยเขาเรียกว่าหาดทรายน้อยอยู่เขาเต่านะครับเขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าเขาเต่าบ้านเขาเต่าเดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับ อ้าวมาถึงแล้วครับนี่มาเร็วมาเร็วนี่เรามาด้วยรถคันนี้แล้วเราต้องเดินไปนู่น ไปที่หาดทรายน้อย นะครับ ระหว่างทาง
ต้องไปกินข้าวแล้วไป hotel ใช่ไหม
ใช่เราไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไปกินขนมไปกินคาเฟ่ไปกินไอศครีม
แล้วถ้าเรากินเสร็จไปคาเฟ่เสร็จแล้วครับเล่น เอ่อสระว่ายน้ำได้ไหม
อ๋อแน่นอนลูกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันก่อน eat lunch แล้วก็ไปคาเฟ่ไปกินไอศครีมโอเค
เย้
โอเค นี่ครับมาถึงแล้วครับหาดทรายน้อย นะมันก็หาดน้อยจริงครับแต่ว่าสวยนะครับดูวิวข้างหลังครับ เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ทางด้านนี้นะครับก็ ที่เขาเรียกว่าหาดทรายน้อยเพราะว่ามันมีหาดหาดมันน้อยมันไม่ได้ยาวมันไม่ได้กว้างมากนะครับนี่แต่ทั้งหลังนี่สวยนะครับวิวนี้ แล้วก็เขาเต่าอยู่ทางนู้นนะเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ดู นี่นี่เขาเต่ามีเขาสิงโต เขาสิงโตคือนี่ครับนี่อันนี้เขาสิงโตครับนี่ นี่นี่เขาสิงโตอันนี้เขาเต่า นะฮะ <laughs> มันจะรูปเหมือนเต่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เขาสิงโตครับนี่ เขาสิงโตอันนี้เขาเต่า นะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวรออาหารนะครับสำหรับทริปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป คาเฟ่อีกที่หนึ่งแต่ที่นี่เนี่ยอาหารก็เขามีแค่สองร้านนะครับที่เป็นอาหารที่อยู่ริมหาดนะครับนะฮะ เรารออาหารอยู่ นะครับ เยี่ยมครับก็หลังจากที่รับประทานอาหารไปแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ หาดทรายน้อยนะครับก็หาดเขามีน้อยมากครับตอนนี้ก็ ขึ้นรถมาครับเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ที่อยู่แถวปราณบุรีนะครับเดี๋ยวต้องติดตามนะครับแต่ตอนนี้ขอเวลานอนก่อนนะ โอ้โห สบายจริงๆเลย โอ้ เยี่ยมเลยครับ นอนหลับไปได้เลย นะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ครับ <laughs> อ้าวแขกตามดอย
กันได้
เย้ นี่ครับมาแล้วครับมาถึงแล้วตอนนี้ก็รถบัสจอดเรียบร้อยก็มาที่ร้านนี้ครับ ร้านชื่อว่าอะไรฮะ Hitch and Round นะครับก็เป็นร้านกาแฟ นะครับ ร้านกาแฟอยู่แถวอันนี้เรียกว่าปราณบุรีเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึงนะฮะไปกินกาแฟกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถต่อครับ เออ ไหนโชว์ติ๊กเกอร์หน่อย
มามามา
ครับคือร้านนี้ข้างนอกน่ารักนะครับ ข้างในก็น่ารัก แล้วก็มีกาแฟนะครับ มี เครื่องดื่ม มีเค้กด้วยเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าใครมานะครับ ตรงโซนที่เป็นห้องสมุดเนี่ย เขาห้ามถ่ายนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้นะครับเขามีห้องสมุดกับห้องเหมือนห้องฟังเพลงฟังฟังไวนิลนะครับ ฟังแผ่นเสียง ก็เอาเป็นว่าถ้าแวะมาแถวนี้ก็มาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกที่ครับ นี่ไงมีแคมป์ยูเลกา ยังไงมีคนอยู่เย้ นั่นไงเรามีเขามีแคมป์ด้วย ยูเลกาบีชคาเฟ่ นี่ไงยูเลกาบีชคาเฟ่ นั่งตรงไหน นี่ นี่แคมป์เขา ซื้อโอ้โห สวยงามเลย สวยไหมนี่ครับ รถ private jet นะครับก็พาเรามาที่นี่ครับนี่ยูเรกา นี่ฮะ ยูเรกา นี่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 ยูเดี๋ยวยังไงฮะนี่นี่ยูเรกานี่นี่นะครับแล้วเป็นทะเลที่แบบว่าสงบมากเลย วิวสวยมากเลยนะครับทะเลสวยมากแล้วตอนนี้ตอนนี้เรามาถึงนี่คือประมาณห้าโมงนะครับซึ่งก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย นะครับถือว่า เป็น เป็นวิวที่สวยเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านกาแฟที่โอเคมากๆอยู่ริมทะเลเลยนี่นะฮะยูเรกามาได้นะครับตรงนี้นี่ นี่ เห็นไหมฮะ สุดยอด สุดยอดกิ๊บเก๋ยูเรกา เดี๋ยวติดตามครับต่อไปว่าจะมีอะไรครับ ครับผมนี่ก็คือทริปนี้นะครับคือทริปของรถคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถอ่าเขาเรียกว่า Home Private Jet เราจะลากันไปในบรรยากาศแบบนี้ก็คือ เป็นอ่าเขาเรียกอะไรครับดิสโก้เทคที่อยู่ในอยู่ในรถคันนี้กับเพลงเพลงนี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs> โอเค
I ate too much, I did both sides, but I couldn't mama okay. But that just how I got to one. แขกตามดอย